แม่สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องเข้ามาสู่ช่องโลกของเผิ่งช่องบ่มีสาระช่องภาพพี่น้องมวลพี่น้องซืนกราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ก่อนอื่นขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องอีแม่สุโขสุคนผู้เหยียดทิ้งนิ่งของน้องนี่
จ้า
<laughs> อันนี้เป็นบ้านหยังของคุณแม่นี่
บ้านน้องไผ่
อันนี้บ้านน้องไผ่จ้ะ
บ้านหนองไผ่ตำบลนาทราย
บ้านน้อง โอ้บ้านน้องไผ่ตำบลนาไส้อำเภอ
อำเภอพิบูลรักษ์
พิบูลรักษ์เนาะขออนุญาตถามคุณแม่คุณแม่ชื่อหยังก่อนครับ
แม่หนูเผือกเหลาทองจ้ะ
แม่ลูกเผือกเราทอง อันที่แม่อายุหลายปานใดแล้วครับพี่
77จ้ะ
77แล้วบ่ ก็สิเอิ้นก็สิเบิ่งก็สิถามคุณแม่บ่หยังดอกเห็นคุณแม่เป็นแว่นเป็นหยังเป็นตะล่ำเป็นตะม่วนนะคุณแม่เคยล่ำอยู่บ่ครับแต่ก่อน
ค่ะ
ที่แม่อยู่บ้านหยังแต่ก่อนนั่น
บ้านเสมาจ้ะ
บ้านเสมาตำบลหยังแม่
ตำบลหนองแปน ตำบลหนองแปนจ้ะ
อำเภอกำมะลาไสยพุ่นติ
ค่ะ
จังหวัดกาฬสินธุ์
อันนี้มาเอาบุญบ้านพี่น้อง
โอ้มาเอาบุญพี่น้องครับอีแม่มาเอาบุญบวชบุญกองบวชเนาะแม่เนาะ
จ้ะ จ้ะ
70กว่าปีแล้ว
77 ปีนะคะ
แม่ล่ำอยู่ขนาดใดแต่ก่อน
บางเทื่อกะสอบุญมากกะมี
โอ้สาวบุญมา
วิบุญศิลป์สี่กรมราชกะมี
เป็นล่ำสังวาสใดคุณแม่
ทำนองกาฬสินธุ์นี่แหละจ้ะ
ทำนองกาฬสินธุ์อ๋อ
บัวบานครึ่งนี่แหละค่ะ
บัววันครึ่งเนาะแม่เนาะ อันยังจำได้จักก่อนบ่ก่อนล่ำ
ก็จำได้ที่กว่า
บ่เดี๋ยวนี้คุณแม่ยังหลายปานใด บ่แขวนี่แม่ยังหลายปาน
ยังสี่เหลี่ยม
แขวยังสี่เหลี่ยมแต่ว่าอายุคุณแม่นี่70กว่า
จ้ะ
ยังแข็งแรง
77
ครับขออนุญาตลูกหลานเด้ออย่าว่าลูกหลานเป็นจังซั่นจังซี่นะแม่อยากให้คุณแม่
จ้าบ่ได้
ล่ำ ให้ลูกให้หลานได้ฟังว่าแต่ก่อนเพิ่นล่ำจังได ล่ำสังวาส กาฬสินธุ์สังวาสบัวบานเคิงล่ำจังได
กะล่ำที่คือล่ำมานั่นล่ะจ้า
อ๋อ
ไปนี่นางบ่จังเว้าซอย
งาน แต่ก่อนนั่นค่าจ้างหลายปานใดคุณแม่ไปล่ำ
ค่าจ้าง900จ้า
เบิดคณะนั่นบ่
จ้า
เอ้า อีแม่หยังเกาะแม่หยังก็ซื้อ
แม่หนูเผือกเหลาทอง
แม่นุกเผือกนี่ได้รับค่าตัวหลายปานใดบัด
ค่าตัวน่ะบ่จ้า
ครับ
บางเทื่อก็60 บาท
60 บาท
คืนหนึ่ง
โอ้60บาทก็ซ้ำ6,000ซุมื้อนี่เด้เนาะ
จ้าแมนแมน บางเทื่อกับงานกฐินจ่อๆกันคือเขาสิบ่มีหมอลำจังสิแม่จ้าเขาก็
อ๋อแม่ก็เลยไป
จ้าก็มาถอดออกไปมีเทื่อนึงเด็ก90 บาท
90บาท
จ้า
90บาทสิประมาณ บ่มัน9,000ซุมื้อพุ่นบ่เนาะ
จ้าซ้ำนั่นก็ดีใจ
พ.ศ. เท่าใดแม่จำได้บ่
พศอันใดจ้า
พ.ศ. ตั้งแต่คุณแม่อยู่แต่ก่อนอยู่นำหมอลำ
โอ้ มันสิบ่ประมาณ
ลูกหลานนี่คือสิบ่ทันเกิดหรอกเนาะซ่อมเบิ่งเนาะ
บ่ค่ะบ่ทันได้เกิด
ขออนุญาตให้คุณแม่ล่ำให้ฟังจักบาทหน่อยเด้อลูกหลานสิเล่นพิณใส่แม่ล่ำโลด ล่ำสังวาสคุณแม่ล่ำนั่นล่ะ ล่ำแล้วก็เตื้อยให้พี่ให้น้องเราฟัง
บ่อยากได้ดอกบัว
เอากินนี่นี่
แม่หันหน้าใส่พุ่นก็ได้พี่น้องเพิ่นอยู่พุ่นเออครับครับครับ
จ้า <laughs> พี่น้องเพิ่นยังพูด
ครับ
ละมาอีกแล้วแม่ป้าหมอลำสากาฬสินธุ์ เฮ้ได้นอไผได้ยินเสียงลำให้จื้อจำคันเอา ไว้ และฉันสิบอกให้ฮู้ขั้นบ้านอยู่ภูมิสถิต เสมาคำพุ่นละเด้อบ่นอนคิดขาดผู้เชยมานอนสอน ขั้นไม่ไปทางกำเสมาคำไม่ไปแวงโอ้ยได้นอไปกินข้าวนอแลน้ำสาแล้วกะจังมา จื้อได้ฮอด
โอ้จี้ได้ฮอนี่บ่แม่ สร้างมา จำได้ซ้ำนี่บ่แม่เอาเต้ยให้ลูกให้หลานฟังบัด แม่พี่น้องอยู่พุ่นอยู่ทั้งพุ่นอยู่ทั้งพุ่น
ทางพุ่นบ่พุ่นบ่พี่น้องเฮา
ครับครับพี่น้องเฮานั่งพุ่นพี่น้องเขากำลังเบิ่งอยู่ <laughs> เอาแม่ลำ
น้องรักพี่ มานานนี่พอตะวันยอดกล้วยไปไหนนี่น้องขอไปด้วยเถิดพอจันทร์ละจะวันเพ็ญโอดวงจันทร์คงเห็นนะหัวใจก็ตายน้อยถ้าน้องตกตำต้อยกะไตน้อยจงคอยจันทร์ไตน้อยจงคอยจันทร์โอ้โอ้นั่นพี่เอ๋ยโอ้โอ้นั่นพี่เอ๋ยชิดชิดใจน้องไม่เคยนายแหนงความรักของน้องมันแรงความรักของน้องมันแรงไปแม่ลุมแรงแล้วมาลุมมาตุ่มตั้งไฟสุมไม่มอดมาลายให้น้องไล่ลืมอ้ายกะบ่วังไล่ ลืมง่ายฟ้าบ่ไงดินทรายบ่ปีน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 บ่อ่างอายเก็บไว้นั่นหลายละนี่นวลในดินน้ำหางตาละผู้สักที่ลีหางตาเจ้าผู้สักที่ลีขอเป็นเมียฟรีบ่เอาตีเขาเป็นเมียฟรีบ่เอาบ่
อยากได้ดอก บ่อยากได้กันฟรี
โอ้ขอบคุณหลายๆเด้อคุณแม่เด้อ
ค่ะค่ะ
อันลูกหลานสิเอาเก็บไปไว้ให้พี่ให้น้องให้ลูกให้หลานฟังว่า
จ้า
สมัยก่อนคุณแม่ล่ำจังใด
จ้า
ครับ ขอบคุณหลายๆให้แม่ อายุมั่นขวัญยืนเป็นโฮมโพโฮมไซของลูกของหลานต่อไปเด้อคุณแม่คุณแม่หยังเกาะ
แม่หนูเผือกค่ะ
อีแม่ต้องแปน
แม่หนูเผือกอยู่บ้านเสมา
ค่ะ
ตำบลหนองแปนอำเภอกำมะลา
ค่ะ
อีแม่ต้องแปน
ไสยจังหวัดกาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์จ้า
ขอบคุณหลายๆครับ
อีแม่ต้องแปน
ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งมีความสุขกายสบายใจร่ำรวยสุขผู้สุขคนนี่ครับศิลปะอีสานบ้านเฮาก็สิเป็นจังซี่นะครับผมสินำหา
สืบไว้ตัว
สืบมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งม่วนบ่ม่วนจังไดนั่นก็พี่น้องคอมเมนต์มาเด้อครับเด้อคุณแม่ยังแข็งแรงอยู่คุณแม่บ่เป็นโรคเป็นภัยหยังแน่นอนครับพี่น้อง
เป็นเบาหวานน่ะล่ะจ้า
ว้าย แม่คือบ่เป็นเศรษฐี <laughs> ขอบคุณครับพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ
เป็นเบาหวาน